ตื่นนอนเหมือนเดิมครับ หลังจากที่เราถ่ายวิดีโอลงไปแล้วนะครับ เกิดภัยครับ หนอนมากินครับ ผมมากินต้นชมไอ้ลูกชมพู่ก็เลยไม่มียาครับ ลองตัวนี้ดูครับ หนอนเยอะมากเลยครับ นี่ครับทำ อืม บังอาจมาก ทำไว้ มันดันมากินครับ มันคือหนอนอะไรไม่รู้ เดี๋ยวดูก่อน ดูอีกทีนึงสิ นี่ครับ หนอนกิน เจอนี่เลยครับ ยี่ห้อนี้เลยครับ ทดลองไปก่อนครับ แง่ ฆ่าแมงสาบมันไม่มีไม่มีการฆ่าหนอน ลองแล้วกันครับ ฉีดเลยครับ แม่เนี่ยตายไหม ฉีดไว้ แม่ น่ะ ร่วงไปแล้วครับ ดูดิ ร่วงไปไหนวะ นี่นะครับ นี่ บังอาจมากินชมพู่เรา ก็ เอ่อ เสียดายครับ ทำบาปซะแล้ววันนี้ มัน เป็นหนอนนะครับ ก็ ไปสู่สุคติเลยครับ เดี๋ยวผมจะ ฝังร่างคุณไว้กับดินแล้วครับ ขอซ้ำอีกหน่อยครับ นี่ ง่าย ตายแน่ๆ เดี๋ยวครับ ฝังมันครับ อืมบังอาจมาก เราอุตส่าห์ จะลงคลิปซะหน่อย อ่า ฝังไป อ่าเราก็มีประโยชน์ครับผม เราก็ ทำเป็นปุ๋ยชมพู่ซะเลย ใครอย่าบังอาจนะครับ อ้าว นี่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  อืม อืม โอเคครับผม